สวัสดีครับ วันนี้ผมจะโชว์การเปลี่ยนรหัส 6 ตัวเป็น 4 ตัวนะครับ เพื่อจะได้ใช้ในการสั่ง unlock หน้าจอของ iOS 14.6 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ จุดเด่นของ iOS 14.6 คือใช้เสียงในการปลดล็อกหน้าจอโดยไม่ต้องใช้มือจิ้มกดเพื่อสะดวกในการตั้งค่านะครับ มาเริ่มกันเลยครับ เลือกไปที่ฟันเฟืองนะครับ หรือว่า Setting นะครับ ดูตามรูปสกรีนนะครับ เสร็จแล้วไปที่ Touch ID Passcode ครับ หรือ Touch ID และรหัสครับไอ้ Password เก่านะครับ 6 ตัวนะครับ ผมตั้งไว้แล้วครับ เลยมี 4 ตัวนะครับ จริงๆก็มี 6 จากนั้นไปที่ Change Passcode นะหรือเปลี่ยนรหัสในเมนูไทยครับ ใส่รหัสเดิมแล้วก็ไปที่ Passcode Option หรือเลือกรหัสครับ เลือกไปที่ 4 Digit Code หรือเลือกรหัส 4 ตัวครับ ตั้งรหัส 4 ตัวใหม่นะครับ และยืนยันรหัสเป็นอันเสร็จครับ ขอบคุณครับ วิดีโอต่อไปนะครับ ในการตั้งค่าปลดล็อกหน้าจอครับ